สองเพชรเดินบังตลอดเลย เดี๋ยวนะไม่น่าจะใช่เราแล้วมั้ง สองเพชรไหนเฮ้ยหรือว่าเราอาจจะเดินเพอไปบังเขาหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยว เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าผมอยู่คนละฝั่งกับเขาแล้วนะรอบนี้ <laughs> เฮ้ย โอ้โห คือผมเล่นห้องนี้มาประมาณเกมสองเกมได้แล้วนะครับไม่รู้ว่าตาที่แล้วเผลอไป บังเขาหรือเปล่านะครับ รอบนี้เลยไปอยู่คนละฝั่งกับเขาแล้ว อุ๊ย โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหช็อตนี้ ทุกคนครับคือผมเองก็ไม่ค่อยได้เห็นตัวเองได้ช็อตแบบนี้สักเท่าไหร่นะ นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ต้นเกมเลยนะครับเนี่ยเฮ้ย คือแบบ นิดนึงว่ะทุกคน <laughs> อุ๊ยโอ้โหโห รัวจัด โหพอได้พอได้มาอยู่คนละฝั่งกับเขาเลยเอาเลยนะรอบสองรอบก่อนหน้านี้ไม่มาเลยนะครับ เกมนี้มาเลย เอาว่ะเอาว่ะ เต็มเต็มตัว เลือดกระฉูดเลยนะครับผม บาเลตไฟของเรายังคง ทำได้ดีนะฮะสำหรับเกมนี้ สำหรับวันนี้เลยดีกว่าเชโด มาว่ามาว่า คือเนื่องจากเกมที่แล้วนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่า ผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่ฝั่งเดียวเขาหรือเปล่านะครับแต่ว่าอาจจะเดินไปบังเขานะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะเดินไปติดติดเขาบ่อยๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ย ได้มาอีกหนึ่งคิวนะครับผม โหวันนี้บอกเลยว่าน่าจะได้ไฮไลท์กันไปอีกเพียบเลยนะฮะ อุ้ย อาชุแวบโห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  โหขอบคุณมากครับเพื่อน โหสไนเอลลำกองคนนี้รัวมากอะ นี่ครับทีมเราคุณภาพของจริงอะ เพื่อนนี่ช่วยชีวิตเรามาหลายรอบแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ด้วยความที่รู้สึกลั่นเป็นพิเศษนะ เลยขออัดวิดีโอเก็บช็อตไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนนี้ปืนรัวครับถอยก่อนถอยก่อน ขอตั้งหลักก่อนนะฮะ โอ้โหลืมไปครับห้องนี้เหมือนจะไม่ได้โน มาโคไม่ได้โนเบเล่เลยนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะ เราเข้ามาเล่นห้องนี้ก็ ต้องโฟกัสนิดนึงนะครับเพราะว่าของเราอาจจะมีไม่ครบเท่าไหร่นะ โอ้โห เฮ้ย เอาว่ะ อุ๊ย เฮ้ย ให้แวบให้แวบ ไม่ทันนะครับ <laughs> เอาวะ โอ้โห ทีมเรานี่โคตรของจริงเลยครับทุกคน เชฟแป๊บเดียวสามต่อศูนย์ win แล้วนะฮะ นิดนึงนะครับวันนี้ มาแบบว่า จัดเต็มเต็มเหนียว บาเลตไฟ ยิงให้คุ้มเลยครับใกล้หมดวันแล้ว โห เฮ้ยรู้สึกตื้นตันกับช็อตแรกของวันนี้นะครับ เอาเรื่องจริง <laughs> สภาพยิงตัวฟรีนะ แต่ก็ขอขิงนิดนึงนะครับผม เสียวนะครับไม่อยากจะเดินเข้าไปใกล้เพื่อนมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปบังเพื่อนอีกนะครับผม รอบนี้จะแบบ ฉายเดียวเลย ไม่ไป cover กับเพื่อนแล้ว ห้องเขียวตัวหนึ่งนะครับ อ้าวตัว L อยู่ห้องเขียวครับ เอ้ย โอ้โหได้มาหนึ่งคิวครับ โหนี่ ขอแบบเราทำแบบไม่ไม่ตายเลยดีกว่าเนี่ย ทำ mission แบบว่าไม่ไม่ตายในเกม นี้เลยดีกว่าทุกคน โอ้โห บาเลตจะรัวแค่ไหนนะครับเพื่อนเราก็ของจริงนะครับ <laughs> โคตรโหดเอ็มสองร้อยวัดกับบาเลตเลย มันว่ะบาเลตวันนี้ ยิงแล้วรู้สึกเข้ามือมากนะครับโอ้ย ไม่โดนอยู่ขวาเพื่อน เรียบร้อยนะครับเข้ามามุมนี้ จะออกไปยังไง ฮ่าฮ่า โหเพื่อนเราดักไว้คนหนึ่งด้วยนะครับ ยังอยู่ขวานะยังไม่ออกมาเลย ไปแล้วเพื่อนเราจังหวะนี้ เอ้ยเอาอุ้ย โอ้โห เมื่อกี้หลังมานะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะคนนี้เขาเห็นอะไรเนี่ย โอ้โห โคตรโหด <laughs> ยังไม่เห็นอะไรเลยโหทุกคน mission fail อ่ะ ว่าจะไม่ตายเลยนะครับเรียบร้อยโดนเปิดไปแล้วนะฮะหนึ่ง death สภาพ my god โหจบเลยนะครับว่าจะทำ คอนเทนต์แบบไม่ตายเลยซะหน่อย โอ้โหด้วยด้วยความที่เราเป็นฝั่งตั้งรับด้วยนะครับมันค่อนข้างจะ ได้เปรียบนะคือ Barrett สไลด์รัวฝั่งตรงข้ามนี่ไม่มีผลกับเราเลยนะทุกคน <laughs> ทีมเราคือเหนียวมากนะครับโอ้โหมาแล้วนี่ไง ไหวอยู่ไหวอยู่เพื่อน โอ้ย โดดแท่นโดดแท่นโดดแท่น โอ้โหลงมาก็ยังเจอเพื่อนคุมแท่น เอ อยู่นะครับคือกันทุกมุมจริง โอ้ดูดิทุกคนคือไม่ได้ทำอะไรเลยอะทีมโหดเกิน ตัวนี้อยู่ยาวนะครับ ตัวเดิมเลย เฮ้ยจุ๊บ โอ้ไปนู่นแล้วครับ Barrett ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสามแยกแล้วเพื่อนไปนู่นแล้ว โอ้โหไม่ทันนี่แล้วครับตัวท้ายผมไม่เคยได้ยิงเลย <laughs> ไม่เคยทันเพื่อนเลยนะครับโอ้โห เชดเอาว่า เป็นไงครับทุกคนแบบคือวันนี้ขอแบบฉายเดียวเลยไม่ไม่ cover กับเพื่อนเลยนะครับ เอาตรงนะไม่ใช่อะไรนะยิงไม่ทันเพื่อนเลยนะครับ <laughs> แต่ผมมีประเด็นเรื่องการไปบังเพื่อนอยู่นะครับเลยวันนี้ขอเล่นแบบว่าสไตล์ solo solo หน่อยนะครับ จะเน้นแบบว่าลุย บุกตะลุยเดี่ยวนะครับผม สภาพ อุ๊ย โดดยิงก็มาว่ะเชด โหทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับวันนี้ <laughs> เอาเรื่องจริงๆ โอ้ย เห็นเป็นร่วง ตัวนี้น่าจะดันบ้านเราไปหรือเปล่าครับ มีแววว่าจะดันบ้านเราไปมาหลังนะ เฮ้ยอยู่ในบีใช่ปะ นู่นเลยนะครับโอ้โห เดี๋ยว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 อุ๊ยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นสไนนี้แรงนะครับเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยไปเล่นไป ชัดเลย โอ้โห timing ของเรานี่มันดีจริงๆนะครับทุกคนวันนี้ <laughs> ดูดิโอ้โหทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะฮะ จะเป็นฝั่งบุกฝั่งรับโอ้โหทุกอย่างคือ perfect ไปหมด มาละเดี๋ยวคราวนี้แหละหูทิป กีบลืมไปนะครับลดเสียงไปเยอะเลย แก้มือหน่อยครับรอบนี้จะเอาแบบ ไม่ตายเลยดีกว่าทุกคน อุ้ยอุ้ย เฉียดฉิวเฉียดฉิวครับเมื่อกี้ ตัวละนัดตัวละนัดไปครับไปต่อครับ ไหลครับไหลครับ อุ้ย โอ้โห my god เนี่ยครับผมคือผมไม่อยากไปกับเพื่อนพวกนี้นะฮะ มาถึงจุดที่เราต้อง ใครไวกว่าได้ไปนะครับ <laughs> เอาวะ โอ้โหเมื่อทีมเราโหดเกินไปนะครับทุกคน <laughs> โอ้โหดูดีคือแบบคนละคิวกับเพื่อนเลยอะเอาวะทำไมทีมเรามันโหดจังวะ เฮ้ย เรายังได้ครับถือว่าได้ไปเกือบไม่ทันเพื่อนนะครับ โอ้โห เอาวะใครไวกว่าได้ไปนะครับ ดูดีแบบกี่วิจบไม่รู้นะครับแต่ไวมากอะ ทีมเราโหดเกินโอ้โหเอาเรื่อง มาละบนจะมาตัดเราอีกรอบไหม ไม่มีแล้วนะครับเจอดีเข้าแล้ว <laughs> เอาแล้วครับเจอดีแล้ว สภาพเหมือนเราเป็นผีนะเจอดีแล้วอุ้ย เฮ้ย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 ได้อีกหนึ่ง ยังไงครับยังไงโอ้โหไม่ทันนะครับผม โอ้ my god อย่างน้อย mission เราก็ complete นะครับถึงจะยิงไม่ทันเพื่อนเลยไม่ตายเลยนะ
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.